ดีคนต่อไปครับ 3,000 บาททวนดาวมา
เดี๋ยว นี่คือดีใจที่จะได้ของหรือดีใจที่ได้ใกล้น้าเน็ก
ได้เจอน้าเน็กกับพี่จ๊ะจ๋าค่ะ
คือความรู้สึกเมื่อกี้เหมือนโดนรถกระบะชนฮะ บุสเข้ามาเลย ฮะ
คุณดาวทำอาชีพอะไรคะ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
โอ้เป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรคะ
ผลิตคอนกรีตผสมเสร็จกับเสาเข็มค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะเป็นพนักงานบริษัทอ้าววันนี้โดดงานมาสิครับ
ลาป่วยค่ะ
ลาป่วย ลาป่วย เห็นได้ชัดเลยว่าทรุดโทรมป่วยมากผอมแห้งแรงน้อยอย่างเห็นได้ชัดหัวหน้าชื่ออะไรครับ
เป็นฝ่ายบุคคลเอง
เป็นฝ่ายบุคคลอ๋อเป็นฝ่ายบุคคล
ค่ะ
เป็นคนเองด้วย
เอง สบายแล้วลูกน้องจะเคารพนับถือไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรไหนๆก็ลาป่วยมาละผมจะรักษาอาการป่วยนะฮะเราสองคนมียาเด็ดเป็นของรางวัลมากมายรออยู่แล้วเคล็ดลับของการตีกอล์ฟให้ลงหลุม
ค่ะ ขออนุญาตค่ะ
คือการผมบอกเลยฮะเคล็ดลับของการตีกอล์ฟให้ลงหลุมนะครับคือการตีให้มันเข้าไปอยู่ในรูนั้นนะฮะ นี่เป็นเคล็ดลับ
นี่คือเคล็ดลับเหรอ
ค่ะค่ะ
ใช่ฮะ นี่ผมทำให้ดูนะผมให้ดูไม่ต้องแรงมากไม่ต้องแรงมากประมาณนี้ประมาณนี้
ลงไม่ลง
ประมาณนี้
ลงไม่ลงคะ
ประมาณนี้นะ
ลงไม่ลง ลงไม่ลง
ประมาณนี้นะประมาณนี้ประมาณนี้
โอ
ประมาณนี้ป้ระมาณนี้
เฉียดมาก
น้ำหนักไม่ต้องแรงนะฮะโอเคมาลองดูมาไหนลองตีซิ โอ้ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนฮะใจเย็นก่อนนะลักษณะเหวี่ยงเหมือนจะโดนอีก2ลูกที่เหลือ โอเคนะ โอเคตั้งใจดีๆนะ
ไว้เจ้าที่ก่อน
อ้าว
โอเค
ไว้เจ้าที่ก่อนได้ไหมคะ
อะไรนะ
ไว้เจ้าที่ก่อนได้ไหม
ไหว้เจ้าที่โอเจ้าที่ก็ไม่ช่วยแล้วฮะตอนนี้โอเค
นี่จับให้แม่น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 อย่างนี้
หุยผมเริ่มไม่แน่ใจว่าตกลงมีหลุมกอล์ฟกี่หลุมกันแน่เนี่ย วุ่นวายเหลือเกินมา
น้าอยากลงหลุมไหนอะคะ
แน่สมาธิหน่อยโอเคเอานะตั้งใจให้ดีนะลงไหม
ลงไหมคะ ลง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 
เดี๋ยวนะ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 รออะไรอ่ะ
เล็งหลุมให้ดีๆ
คนเขาเชียร์จนแสบคอแล้วรออะไรลงไหม
เล็งหลุมให้ดี
ลงไหม
ลง ลง
โอ้ย
แรงไปนิดเดียว
แต่ไม่เป็นไรฮะเกมนี้ใจดีกว่านั้นครับ Hole in one or two
โอ้ โหอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งค่ะ
โอเค
แบบเมื่อกี้คือดีเลยแต่ลดน้ำหนักลงนิดนึง
เอามา ดีแล้วนะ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 โอเค อ้าวยืนดีๆเส้นให้เส้นให้ตรงเส้นกับอันนี้มาทั้งหน่อยนะโอเค นะ คุณพร้อมนะฮะ
หน้าอยู่ข้างบน
อ๋อครับ บางที เราเบื่อขี้หน้าใครเราก็คุยกับก็แทน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะตอนนี้เราอยู่กรุงเทพ
ตั้งใจ ฮะ
ไม่ได้อยู่สะพานปลา
ผมแยกไม่ออกเลยว่าต้นตอมาจากไหนเนี่ย เอาละโอกาสสุดท้ายดาว กอล์ฟลงหลุมกึ๊บนะรับจักรยานไฟฟ้าเลยแล้วคุณจะต้องไม่ต้องเสียแรงปั่นบันไดจักรยานอีกตลอดกาลโอเค ลงไหม
ลง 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 ลงเล็งดีๆค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับโอเคพักผ่อนก่อนนะครับ